สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย ร่วมกับ สำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงาน โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เสนอ
รู้ไหมทำไม
กปร.กับงานของในหลวง
ฟ้า รู้บ้างไหมว่าคนไทยเป็นคนโชคดีหนักหนา ที่เกิดมาใต้บารมีพระองค์
สำนักงานกปร.สนับสนุนงบประมาณในการสนองพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจำนวนกว่า สี่สิบแปด ล้านบาทในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เพื่อสร้างอ่างเก็บน้ำน้ำเลยอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ซึ่งคาดว่าจะแล้วเสร็จในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยนายภรากรสุวรรณรัตน์ องคมนตรี พร้อมด้วยนายดนุชาสินธวานนท์ รองเลขาธิการกปร.และคณะได้ติดตามการดำเนินงานของโครงการอ่างเก็บน้ำน้ำเลย อันเนื่องมาจากพระราชดำริ อำเภอภูหลวงจังหวัดเลย
อ่างเก็บน้ำตัวนี้เนี่ยเมื่อสร้างเสร็จแล้วเนี่ยก็จะ สามารถจุน้ำได้ สามสิบห้า ล้านลูกบาศก์เมตร ซึ่งก็ถือว่าเป็น อ่างเก็บน้ำที่ ขนาดค่อนข้างใหญ่ ก็จะช่วยเหลือพื้นที่จังหวัดเลยเรื่องการเกษตรได้ ขณะเดียวกันอ่างเก็บน้ำอันนี้ก็สามารถที่จะช่วยเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับของจังหวัดเลยด้วย
อีกไม่นานนัก ราษฎรในอำเภอภูหลวงจะมีแหล่งน้ำที่อำนวยประโยชน์อย่างต่อเนื่องและมั่นคง สมดังความมุ่งมั่นในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่จะช่วยเหลือประสบนิกรให้ได้รับความสุขโดยทั่วกัน
ทำให้พ่อของเราสุขใจร่วมกัน